สวัสดีครับวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับนำโดยท่านสวัสดิ์ลำทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับก็ออกมาพัฒนาชุมชนที่สี่บ้าน
สู้เวลาชีวิต
หลักศิลาเหนือนะครับ
หนักกว่าเก่า หนักกว่าเก่า
แล้วก็ถือโอกาสมาเยี่ยม ผู้ป่วย
กินหลายกว่าเก่าวะ
มอบของ ใน ชุมชนด้วยนะครับ
เจ้าว่าอยู่เลย
อืม
เอามามามาลงมาพูดละ
อ่ะ
อ่ะ มาเอ้ยบรัด
อ้าว อ่า
เจ้ายกบัวมามากินเด้อ
โอ้ยอยู่น้ำแม่หนูเลย
วันนี้เพิ่นบ่ได้เปิดเรียนบ่มื้อนี้ เพิ่นบ่ได้เปิดเรียนบ่ไปโรงเรียนอยู่บ่
บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเศร้าไปล่ะ
เบิดแหละ
ฮะ
พุ่นพุ่นอันนั้นพุ่นเกณฑ์เขาละ
เอาจักปี
สิบแปดปีสิบแปดปี
สิบแปดแปดแล้วบ่นี่อ๋อ
สิบแปดปี
ตัวน้อยเนาะ
พ้นเกณฑ์
เออแม่นแม่น
เด็กสมปอก
เพิ่นเกณฑ์เข้าโรงเรียนละ เป็นตัวน้อยเนาะสิบแปดละ
ไอ้กินข้าวน้ำอาจารย์มีใครอยู่แล้วไปอยู่ร้านค้าคนเมื่อแต่ว่าเมื่อเมื่อที่เขาเลย คนแต่เราแค่มา เมื่อด้วยเมื่อมั้ง
หมอรับสิ่งบ่
หมอรับสิ่งน้องแค่
วันนี้ ส่วนนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีเรามาใกล้เที่ยงแล้ว ก็พัฒนากันไป เรียบร้อยแล้วอันนี้ภายในหมู่บ้าน ก็มีการตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ ที่ลำลงมาถนนแล้วก็ มีการตัดหญ้าครับตัดหญ้าปัดกวาดทำความสะอาดแล้วก็ขนกิ่งไม้ไปทิ้ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นกิจกรรม ที่ทาง ท่านนายกนะครับได้ พัฒนาทั้งสิบหกชุมชนนะครับ ครับนี่ก็เป็นบริเวณ ริมเขื่อนของบ้านหลักศิลาเหนือนะครับซึ่งแถวนี้ ชาวบ้านก็จะเลี้ยงปลานิลกันในกระชัง ตามริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ เกือบตลอดแนวเลยนะครับ ซึ่งปลานิลนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจสำคัญของพี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่งครับเมื่อ สามสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบปีที่ผ่านมาในช่วงโควิดนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็นี่ครับมีการตัดต้นไม้ เนาะริมฝั่งแม่น้ำโขงเพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานแข่งเรือนะครับ ประมาณเดือน ตุลาคม เจ็ดแปด ตุลาคมนี้ก็จะมีงานแข่งเรือที่ สนามบริเวณแห่งนี้นะครับ ที่บ้านหลักศิลานะครับ ตั้งแต่บ้านศิลามงคล ศิลามงคล หมู่สิบหกลงมาหมู่สี่แล้วก็ไปหมู่สิบครับ สามบ้านเนี้ย โอ้ได้ยังกินข้าวมัน ปลา แน่นอนอยู่แล้วปลากับแกงโอ้หน่อไม้เป็นแต่แซ่บ นี่ครับ นี่ดูวิวอยู่ตรงนี้ ครับนู่นจะเริ่มจากแข่งเรือมาจากนู่นครับ จะเห็นกระชังปลา เต็มริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ นี่ชาวบ้านก็เลี้ยงปลาในกระชังกัน ซึ่งก็ถือว่า ทำรายได้สร้างเศรษฐกิจ ให้พอสมควร ซึ่งตรงบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นจุดกองอำนวยการของงานแข่งเรือ ทุกปีก็จะมา ตั้งกองอำนวยการตรงบริเวณจุดนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของหมู่สี่ นะครับ ตอนนี้ทางทีมงาน พัฒนาก็ อยู่ในช่วงพักเที่ยงกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า วันนี้ ผู้ใหญ่พุทธชัย แล้วก็ ท่านอบตมีอะไร ให้ทีมงานอบตแล้วก็ชุมชนได้ รับประทานอาหารเที่ยงกันครับ อันนี้ไปดู โอ้ มีหอนหมู มีทั้งหมูทั้งปลา ครับผม โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าตัวสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นจะแซ่บใส่ซีมไหมเด้อ
สวัสดีค่ะ กินเลยค่ะแซ่บแซ่บไปดี
โอ้ ย อืม อืมตำกล้วยก็มี อ๋อน้ำแกงน้ำใหม่มา
เอาไปจ้า
ครับผม
ตำบักหุ่ง
ครับครับครับ อืม แกงน้ำใหม่มา อืม
ป่า
โอ้ยต้องเอาปลามาให้โลแม่
เออ
อืมจุกขยับขยับขยับปลาให้
เพิ่นมีแต่ปฏิเสธครับ
ให้โลพี่
เอามาให้บ่เอาหมดแล้ว
อ้าโอ้ย
เอาแล้วก็สูตรนี้ บ่บ่บ่
เอาหมู
ไม่แล้วครับ
เอาหมูมาบ่ดือใจเด้อ
ถามแม่ก้อนมีข้าวต้มอยู่ไหม
อืม อ้าว อ่า อ๋อ
กินแบบทหารโดดตากแดด
โอ้ย จังซี่จังซี่ก็จะมากินหอนๆหน่อยอึ่งเนาะยังบ่ฮ้อนปานใดเนาะ เดี๋ยวจะนั่ง โอ้ยังบ่มีไผนั่งบ่เนี่ย โอ้ อ๋อเอาเอาสัตว์นั่งนี่ละสัตว์ กลับไปหาเอ้าเป้เจ้าก็นั่งซื่อๆอยู่
มันมันมันนัวๆเลย
กินเลยค่ะหนูบ่อยาก
ฮะ สร้างว่า บ่อยากวะนะแม่
มัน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 
อืมจ้ะ
โอ้ยใช้มะเขือแล้ว อืม
อืม เอาหมู อืม
หากินอะไรได้
เอาพี่เอ็มพี่ครับมานี่